สวัสดีครับผม สวัสดีครับกับชยพลช้างน้อยเมืองไทยครับ วันนี้เราอยู่ที่รพ.เกษตร กำแพงแสนเป็นวันที่2แล้วครับ เรามาที่นี่เนื่องด้วยอาการท้องอืด <laughs> ตอนนี้ รู้สึกว่าร่าเริงขึ้นเยอะครับ ต่างจากเมื่อวานที่แล้วนะครับ24 ชั่วโมงที่แล้วนะครับเขาจะ ยืนหลับอยู่แถวนี้ครับเมื่อวานนี้ครับยืนหลับยืนงงอยู่แถวนี้ครับ โดยฤทธิ์ยาด้วยความเพลียนะครับ มาวันนี้ นะครับ อาการต่างกันโดยสิ้นเชิงครับตะกี้พาไปดื่มน้ำมาครับ พาไปดื่มน้ำมา ก็อาการก็จะสดๆหน่อยครับ ดื่มน้ำราดตัวมาครับ สดชื่นขึ้นครับ มายืนเล่นแล้วก็ อยู่ใกล้ๆพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ นะฮะ ฝั่งนู้นชยพลอยู่ฝั่งนี้ครับ อยู่คนละฝั่งคลองกับฝั่งถนนนะครับ ทางนี้พอคุณทูลกะโหลกก็ <laughs> เดินเล่นก็น่าจะสบายใจขึ้นเยอะครับ ดูจะสวดทรงงเอวแล้วก็ลดไปเยอะครับ ลดอาการท้องอืดท้องบวมไปนะครับตอนนี้ก็ แฟบลงมาเยอะครับ ดีขึ้นครับ ก็ยังเล่นยังอ่อนเหมือนเดิมครับ อยู่ไม่ห่าง ลืมบอกครับว่าเช้านี้ช่วงเที่ยงสายๆนะครับ FC มาเยี่ยม สองท่านสองครอบครัวครับ คุณตาคุณหลานนะฮะแล้วก็ตะกี้คุณแม่กับคุณลูกครับสองชุด สองครอบครัวครับแล้วแตงโมมาฝาก นะครับ แล้วก็มี ข้าวฝากควานนะครับ <laughs> ขอบคุณอย่างสูงครับ นะแล้วอยู่ที่นี่ก็ได้รับการช่วยเหลือจากคุณหมอครับ หมอประจำตัวมีหมอแอมหมอวันครับแล้วก็ ที่นี่ก็มีพี่ควาน ของทองคูณกับแม่พังสยุทธนะครับ ก็ เป็นพี่เลี้ยง ช่วยดูให้ครับ นี่ก็ล่ามนู่นครับต้นนู้นยาวหน่อยครับโซ่เนี่ยขยับขึ้นจากเมื่อวานครับ นู่นครับทองคูณพญาทองคูณ อยู่ไม่ห่างครับ ก็ยืดตัวต้นกล้วยอย่างเดียวครับ นะครับสิ่งที่เราเห็นประจำนะครับคือ ไอ้สิ่งที่เราคาดคิดไม่ถึงประจำก็คือเราคิดว่าช้างไม่ถึงนะครับ แล้วก็เราก็จะมาเห็นความสามารถพิเศษของช้างอีกอย่างคือการยืดตัวครับ ช้างจะยืดตัวได้ยาวมากนะครับ อะไรที่เราวางไว้เราคิดว่าพ้นมือพ้นไม้เขานะครับ ชั่วระยะผ่านไปสักพักหนึ่ง เราจะเห็นสิ่งนั้นกลายเป็นขยะทันที นะครับหลายอย่างนะครับ ที่คอกชยพลก็หลายอย่างนะครับพัง ปนปี ไอสิ่งเขานี่ยาวกว่าที่เราคิดเสมอนะครับช้างเนี่ยยาวจริง และความพยายามสูงจริงครับ แล้วโซ่ที่ใส่เป็นปอปลาหรืององูแบบเนี้ยครับที่ผมใส่ชยพลเนี่ย หลุด สมัยก่อนที่ตีปอกก็หลุดด้วยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็หลุดนะครับเคยหลุดนะครับเนี่ย ก็ยังใส่อยู่ ที่เห็นนะครับ คือสามารถที่จะสะบัดแข้งสะบัดขาไปสะบัดมาได้และซ้ำๆหลายๆรอบครับบางทีสิ่งที่เราทำไว้ก็หลุด ก็ดีครับได้เป็นการสอนเราด้วยครับ ไม่ให้ประมาทครับในการลำช้างนะฮะ ผมเคยเห็นลูกกบครับควานลูกกบเขาใส่ ตัวยู2ตัวครับ ดอก เพื่อความแน่นอนนะครับ เขา ระมัดระวังนะครับถึงกับตัวยู2ตัวเลยครับ เห็นเขาใส่ มีกระรอกมาดูด้วยนะครับ ที่นี่เยอะครับ จากเล็กก็น้อยเยอะ เสียงรถหวอลูก ตั้งท่าจะกลัวอีกแล้วไง กลัวกระทั่งรถหวอไงลูก เริ่มพ้อยขาเริ่มยืนยังสบายใจแล้วครับ เริ่มยืนยังสบายใจสบายตัวครับ นะครับสำหรับ FC ที่ส่ง ทุกแรงเชียร์แรงใจมานะครับก็ ขอให้ท่านสบายใจได้ครับผม ว่าตอนนี้ชยพลอยู่ในขีดความปลอดภัยแล้วนะครับพ้นขีดอันตรายแล้ว ครับ เข้าวันที่2ก็ครบ24ชั่วโมง หลังจากได้รับการรักษาครับถ้าเมื่อวานสภาพณเวลานี้ยังเมื่อวานก็คือยืนหลับ แล้วก็งกเงกงกเงกครับหมดแรง วันนี้โอเคแล้วครับ เล่นได้ครับ นะครับผมก็ขอกราบขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ ให้ความสนใจนะครับกับพวกเรานะครับทีมงานชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยครับวันนี้ผม ช่วงนี้ผมขอปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว ผมจะทำให้ชมกันอีกต่อไปครับผม กราบขอบคุณครับสวัสดีครับ